ราชกิจจาประกาศกฎ สี่ โรคห้ามรับราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศกฎ กพ ว่าด้วยโรค พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผย สี่ โรคที่ห้ามเข้ารับราชการ พร้อมระเบียบการตรวจโรค วันที่ สิบแปด สิงหาคม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา ได้เผยแพร่ประกาศกฎ กพ ว่าด้วยโรค สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงนามโดยนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะของประธานกพ เผย สี่ โรคห้ามรับราชการ ประกาศฉบับดังกล่าวระบุว่า อาศัยอำนาจตามความในมาตรา แปด วงเล็บ ห้า และมาตรา สามสิบหก ข วงเล็บ สอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กพ โดยอนุมัติคณะรัฐมนตรีซึ่งออกกฎกพ ไว้ดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง กฎกพ นี้เรียกว่ากฎกพ ว่าด้วยโรค สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ สอง ให้ยกเลิกกฎกพ ว่าด้วยโรค สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ข้อ สาม กฎกพ นี้ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด หกสิบ วัน นับจากวันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ข้อ สี่ โรคตามมาตรา สามสิบหก ข วงเล็บ สอง ประกอบด้วย หนึ่ง โรคเท้าช้าง ในระยะที่ปรากฏอาการเป็นที่รังเกียจแก่สังคม สอง โรคติดยาเสพติดให้โทษ สาม โรคพิษสุราเรื้อรัง สี่ โรคติดต่อร้ายแรงหรือโรคเรื้อรังที่ปรากฏอาการเด่นชัดหรือรุนแรง และเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ ข้อ ห้า วิธีการตรวจโรคตามข้อ สี่ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่คณะกรรมการแพทย์ของกพกำหนด เหตุผลในการประกาศใช้กฎกพนี้ ระบุว่าในปัจจุบันมีโรคเกิดขึ้นใหม่จำนวนมาก ทั้งโรคติดต่อและไม่ติดต่อ โรคดังกล่าวส่งผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของข้าราชการ ประกอบด้วยกฎกพว่าด้วยโรค สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บังคับใช้เป็นเวลากว่า สิบ ปี จึงอาจมีความไม่เหมาะสมกับสภาวะโรคในปัจจุบัน เพื่อให้ทางราชการได้รักษาไว้ซึ่งบุคคล ซึ่งเป็นผู้ที่มีสุขภาพกายและจิตที่เหมาะสม และไม่เป็นโรคร้ายแรงที่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ราชการ เข้ารับราชการเป็นข้าราชการพลเรือน รวมทั้งกำหนดให้มีหลักเกณฑ์ และวิธีการในการตรวจร่างกายและจิตใจ เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงจำเป็นต้องออกกฎกพนี้